ดีมาก
ฮัลโหลมิสเตอร์จาร์
ใส่ละเสียงผู้ใดสูง
ของแท้
เสียงกูนี่ล่ะ
คือเสียง
ฮัลโหลมิสเตอร์จอร์
มิสเตอร์จอเป็นอาหารได้บ่
Welcome to Thailand
มาไปตรงกลาง
โอเคสวัสดี My name is แพรวพราว
คอยซื้อแพ้ว
ตาจกก็เหลี่ยมดีแท้
โอ้ย
มามอง
ภาษาอังกฤษ
มามองกลางยานไม่ห่อน
ไปไกลเลยมันจะได้ยินเสียง
อีเพลีมาในสุดตุจีน
ตัวจีนนะหมวย
มันเป็นสิงโต สิงโตยังห้องไปมา ไอ้เจ้าเดาเป็นอยู่บ่ เดาเป็นบ่
อันตั้มตั้มถอดวิกเอาไว้เป็นใจเนี่ยถอดวิกเอาไว้
ก็ได้ใส่มีผัวมัน นี่เซี่ยวคนบ้านอะไร
อ้าวมา เด้อเอ้ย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 เด้อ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  เด้าเด้าวันยากมึง
หยุดหยุดขอถามอีหลีซะ อันฟันนี่มันของแท้
อีห่านี่ได้ต่อยข้างหลังเห็นยัง มึงเห็นออกข้างหลังมึงดูมึง
โทรศัพท์เรา
แม่แม่ดูทีมึงไงเลย
ว่าไหม
แต่ตีมึงติดแตกเด้อ
พอ ประเด็นนี้ไม่ใช่แม่กับเบิ้งเขาเดาไว้บอก สุดเด็กมาทั้งหลังยืนเบิ้งตั้งใจว่าจะ เขาแต่ว่าอยากบอก
เอาได้ป่ะเนี่ย เด้าเด้ามึงไปเฮ็ดปากไก่เล่า
เห็นว่า
เราบริยานมึงเด้
เราเต็มเราเต็ม
เราบริยานมึงได้แม่
ไปหามึงมานะ
เรากี่เดียว อยู่หันละมาเจ๊เอา
บอสครับ
นี่ยังอ่ะ
เห็นเป็นสีแล้วมีเพลงประจำใจแล้วได้นี่
เพลงไหนล่ะ
ปริญญาใจ
นี่บ่
แมนครับมิสเตอร์ครับปริญญาใจโอเค เอาว่าจะให้เราจากหน่อยเนี่ย
เอาแล้วลองได้มั้ยล่ะ แล้วลองได้บ่เพลงนี้
แมนแล้ว
เอาเจ้ามาลองนี่ล่ะ เอาลองเห็นแล้วลองเห็นแล้วลอง
ครับ Sing a song ปริญญาใจ
อะไร ขอบคุณตะวันไม่ได้
ขอบคุณสอนเมตตา
ลา
โอ้ยเอาได้
เหมือนใจได้ปริญญา
มันเป็นนักเอกเนี่ยอีแม่นี่
ผู้สาวบ้านนา วุฒิการศึกษามีน้อย
เป็นนักเอก
ขาดโอกาสเรียนเพราะจนเป็นคนเลื่อนลอยโชคดีมี
อย่าพูดทั้งตัว
อยากยื ให้โอกาสใจ ขออีกใคร มั่นใจอายเป็นคนดี กับชีวิต เรามีไอ้คอยเป็นไฟ
เออเคยเห็นลิ้นหยอก
เป็นพี่ยามท้อ เป็นพ่อยามน้องหวั่นไหว
ไปตามความ
ยามป่วยเฝ้าดูแล ใจ ไอ้คือผู้ให้เรื่อยมา บูชาไอ้เป็นพ่อพระในใจ
โอ้
เชื่อไหม เชื่อใจไอ้ทุกเวลา ได้โอกาสเรียนได้รักจากไอ้แทนค่า ขอบคุณสวรรค์เมตตา ประทานไอ้มาเยอะใจ ได้หากับไอ้ เนี่ย มันเป็นหยัง
เพื่อเต้นจังหวะเดียว
เอา เสียเพิ่นเต้นจังหวะอะไรเพิ่นเต้นรับนะเพิ่นสนะ
จากเพื่อเต้น
เอาละสิ่งใช้ได้มา
เอา ไป รับสิ่งรับเงา
นี่
โอ้ย โลกจิต
ไอ้ความ
เป็นไงวะนี่อายว่าเอ็ม
ผู้สาวบ่ได้เลยบักฮานี่
สุดยอด รุ่นน้ำเล่าอย่างหนึ่ง
ฮะ
รุ่นน้ำเล่าอย่างหนึ่ง
รุ่นหยัง
ย่านฟ้องน้ำแล้วฟงออกมา
เนี่ย หางเครื่องเข้าหลบแน่นักดนตรีสิเบิ่งบ่
ลุย
พ่อแม่บอกสุดยอดสุดยอดมาเอาทีมมาอีหล่ามา
นะว่ะ
นักดนตรีก็ว่าปานไหนดอก แต่บักเบ็ดดีค่อยแข็งเบิดอ่ะ
สุดยอดค่ะ
แม่ยุ้ยเที่ยตะเพิ่นเดาอยู่หน้าห้าน
ไม่หนัง
เบิ่งผัวเจ้าของเพิ่นแข็งอยู่บ่ดู ไม่ใช่ต้อมโอ้ย
บาจอดบาจอดจะออกอากาศ
เฮ้ย
เฮ้ย เอาพี่ปอบเนี้ยคัดกว่าหมู เอาไป โอ้ย หางเครื่องตะวันแดงนะหางเครื่องตะวันแดงว่าเจอได้หน่อยบ้านข้ามคือเจอกูบอก
บ้านนี้คือไม่เฮ็ดดีแท้ เอา
โอ้ย
โอ้ยจะเป็นทุกโพดทุกโพดอ่ะ
เลิ
น้อยน้อย ลงมา หนีมึงที่สี่กับอีห้านี่
เอาฟังลำสิ่งจากบุรีรัมย์แล้ววันนี้ไปฟังลำสิ่งทางเมืองยโสธรแล้ววันนี้เด้อ
พาพี่น้องไปเที่ยวงานบุญบั้งไฟ
จ้า
เมืองยโสธร อันซุ่มโซเฟอร์น่ะสู้อยากนอนเลยนะ เมื่ออื่นคือมันไปสาแก้วคุณน่ะ ไปไหม ไม่ด่าพ่อไปไหนก็เลย